เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด จัดการอบรมอสมทั้ง ยี่สิบ ชุมชน โครงการสำรวจข้อมูลจำนวนสัตว์และขึ้นทะเบียนสัตว์ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการประชุมเตรียมความพร้อมในการหยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอ ในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรภูมิปัญญาสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นและเจ้าหน้าที่จากศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกันจัดการประชุม ตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ทั้ง ยี่สิบ ชุมชน ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ตามโครงการสำรวจข้อมูลจำนวนสัตว์ และขึ้นทะเบียนสัตว์ ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการประชุมเตรียมความพร้อมในการหยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอ ในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยในที่ประชุมได้มีการหารือเตรียมความพร้อมในเรื่องของการสำรวจขึ้นทะเบียนสุนัขและแมว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตรวจเช็คจากข้อมูลเดิมที่มีอยู่ว่าตรงหรือไม่ สำหรับสัตว์เลี้ยง และสำรวจข้อมูลของสุนัขจรจัด เพื่อการเตรียมการจัดการได้อย่างถูกต้องถูกวิธี ต่อด้วยการประชุมเตรียมความพร้อมในการหยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอ ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ทั้ง ยี่สิบ ชุมชนจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เป็นต้นไปจนครบทั้ง ยี่สิบ ชุมชน และครอบคลุมเด็กชาวไทยตั้งแต่อายุเด็กแรกเกิดจนถึง ห้า ปี และเด็กต่างด้าวอายุแรกเกิดจนถึง สิบห้า ปี ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด